โยสวัสดีครับผมพามาดูกับ CBR 500R นะครับผม คันนี้เป็นรถ 16.17 นะครับ CBR 500 คันนี้ติดลายนะครับผมเป็นลายเท่ๆ สีขาวจากร้าน Hug Sticker นะครับ Hug Sticker นี่เขาก็ number one เรื่องสติกเกอร์อยู่แล้วนะครับ โอเคผมพามาดูว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับข้างบนก็เป็นชิลแต่งนะครับผม ส่วนอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ เป็นดิสเบรกคู่นะครับ ซึ่งปกติ CBR 500 มันจะเป็นดิสเดี่ยวนะ อันนี้เป็นดิสคู่นะครับ ครอบโช้คลาย Öhlins นะครับ แล้วก็ข้างในมี เขาเรียกอะไรวะ กันหม้อน้ำนะครับ กันหม้อน้ำแต่งสแตนเลสนะครับ แล้วก็ลายรถเนี่ยเป็นลาย CBR แบบทรงตำรวจนะ สวยดี ผมว่ามันหล่อนะครับ แล้วก็ ชิล สติ๊กเกอร์ ไฟหน้าลิงนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ก็อันนี้ ครอบถังนะครับ เลขไมล์ 26176นะครับ พามาดูครับ กิฟกิฟนะครับรถสวยนะครับยางหลังนี่แทบจะเต็มร้อยเลยนะครับ ท่อนี่เป็นท่อเดิมผ่านะ ดูปลายนะเพื่อนๆปลายจะทุ้มๆปลายจะใหญ่กว่ารถทั่วไปนะครับ ก็ว่าง่ายคือสายหมกอะ สไตล์หมกนะครับ มาดูมาดู สภาพกิฟยางหน้าก็เต็มนะ แล้วก็ลืมบอกไปว่านี่มีเกียร์โยงด้วยนะครับ เกียร์โยงหนุ่ยเลสซิ่งนะ โอเค สำหรับสภาพนี้ของแต่งท่วมๆล้นๆแบบนี้นะครับล้อนี่แค่เอาไปทำเองนี่มีหลายหมื่นนะครับโช้คมันเป็นได้ แล้วก็ลืมบอกว่าปั๊มบนมันเป็นปั๊มบนแต่งของ ปั๊มบนแต่งนิชินนะครับ น่าจะเป็นปั๊มของพวก ZX10 นะเท่าที่ผม ดูลักษณะของตัวปั๊มนะแต่เบรกดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาสตาร์ทฟังเสียง 26176สตาร์ทชึ่งเดียวติด กิบกิบเงียบเงียบเลยนะครับ โอเค ท่อหมกก็จะประมาณนี้นะครับ ผ่าแล้วแต่ว่ามันไม่ลั่นมาก เพราะว่ามันหมกมานะครับผมเป็นปลายผ่านะครับปลายเดิมผ่า ถ้าเปลี่ยน slip-on ใส่ท่ออีกแบบหนึ่งก็จะดังขึ้นนะ โอเคสำหรับคันนี้นะ ผมออกรถจบเพียง 9,000 นะครับ ผ่อนอยู่เดือนละ 3,000 กว่านะครับ 3,400 3,500 ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้นะครับ สนใจก็เบอร์เฟซไลน์ตามนี้เลยนะผมพบโอมจากริมเลซูไบนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ